กินยากในเด้อจ้ามากระเบามันบ่มีมีแต่น้อง
กล้วยบ่
มื้อนี้หัวหน้ามากินข้าวนำ
นี่นี่นะ
เต็มที่ตั้งมือซ้อม3 มื้อนี่เพิ่มเข้มข้นแล้ว เบิ้งโหลดเบิ้งโหลดเบิ้งผู้นั้นหัวหยองเลย
ต้องยินตำบักหุ่งสู้กินแล้วครับ
ซ้อม3 มื้อหัวหยอง
ประเดี๋ยว
ตำบักม่วงกับว่าไม่บักแจ๊แจ๊พี่น้อง
มันหยองซื้อ
ไม่ยังอีกล่างบ่
ๆกูเลยว่าเด้อ
ไม่ป่า
ไปทั้งวัด
ได้โหลดกูลืมหมดละ
เอาสวัสดีพี่น้องกินข้าวกันท่านนี่ครับ
จ้า
เด้อจ้าเด้อ
บอกพี่น้องเขาบอกมึง
17 ปีได้กินข้าวหอยมันเป็นตัวยิ้มเลย
ต้มน้ำมันพร้อม
อยากน้ำมันถอดไทย
เอาไว้แม่
เจ๊เจ๊ถอดไทยเจ๊
เป็นแต่ติม56กิกนึงเนาะ
เอามันมีตีว่าเป็น64ขึ้นตี
โมเมนหาที่
พี่หน้ามันย่ำคนละย่ำมันบอก
เนี่ยดูซื้อก็ได้กัน
ย่ำคนละย่ำเนาะแบ่ง
เขาเราเจ้าเอาของเนี้ยว่า
พี่เมียน
ตั้งใจนะ
ซ่อนซ่อนมีบ่ซ่อนทั้งนั้น
ว่าของ
อ่านกันสูตร
มีคากะทิบ่
เนี่ยอีก
ข้าวเหนียวเด้อ
เอาลูกเอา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 
นี่กับเขาเศร้าเนี่ยกินเศร้าเจ้ากินเดือดของข้างนอก อ่ะที่เขาว่าครับพี่น้องครับที่นี่ฝากไว้จะมีครับจะมาฝากกันไหม
กินเด้อเรือตะหองหัวใหญ่เด้อกูบ่บอก
กินด้วนพูด
เอาเขาแบบไหนดีครับ
ได้ครับโอ้ลาสิหาเยี่ยว
อะไร
ลา
ใครที่
เย็นไว้ก้อนยังหุ่นหัน
เอาก็มีผม
พี่น้าเขาล้างข้างนอกเนาะไปบ่อันนี้เนาะ
อะไร
อ้วนข้างนอกเนาะ
ที่เป็นคล้ายๆ
ล้างนี่เนาะ
แม่นจะเอาไปล้างแต่ข้างนอก
พี่
กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง
นี่เดี๋ยวจะชอบไปละ
นี่ดิ
มีอยู่สไลด์กับมีหนูเอาออกไปแล้ว
ช่วงนี้มันอยู่นี่
อันนี้ก็
อ้วนที่ว่าใส่กับชิมอ่ะ
เราต้องให้ดีนะ
เนี่ยมันก็ซื้อแล้วดอกทั้งหมด
เวลาเมื่อไหร่เขา
ที่ว่าเรา
นี่เราจะมาแปลก
เพิ่มพลังแล้วครับพี่น้อง
เป็นตลอดมา
กลัวทุกมัน
เอาสีอันนี้ช่วงบ่ายซ้อมล้ำช่วงบ่าย
เด้อขึ้นเขาขึ้นน้ำเลย
ทุกวันนี้ไม่บอกมารับ
เอากินไปละ
นะ
เอาเลยครับ
แห้งอย่างนี้
น้ำปั่นก็มีในตู้เย็นนะ
กินซีที่จ้า
อะไรนะครับ
น้ำปั่น
เพื่อนเดี๋ยวมารับ
น้ำปันผู้ใด
น้ำปั่นพิเศษ
มันไม่สยามดิ
ของใคร
ของสยาม
ของใครไม่รู้ซื้อมาเออสิกระดาษกวาดล่ำเพลิน
ระดับนี้
มารับหนึ่งคนไหน
เดี๋ยว
เราต้องการระเบียบ
ตาตาผ่ามันนี่พุ่น
นี่มาเนาะ
โอ้เสียดายประเด็น
อิ่มแล้วเนาะนี่ถามเจ้าของ
โบโบดิ
เสียดายประเด็นเนาะ
ถุงกับถุงหัว
หัวหัวไม่เอกหัว
ไม่โทรหัว
โอ้ถือหลายแท้
ไม่ตักตะว่าหัวโอ้ยเห็นมันเครื่องก่อนนั่นเนี่ย
ผสมมันมาเอาน้ำไปให้หลาน
ถ้าคือไปซื้อเนาะ
คนเอามือหนึ่งคำเขาหัวสูบลงใส่ถ้วยแบบนี้นี่
เอาแก้แล้วก็คือ
ผ่านไปยังหนีของคนเลย
ตากูละเนาะ
กองจองกองจองกันเลย
มันบอกปีนี้มันเห็นจากเทียคุณแม่ไปตาคุณแม่
เฮ็ดยังไงคือของเรา
เออ
เฮ็ดยังไงคือของเรา
ไปกินตีหน่อยทุกประการของเขาจะไหวเป็นยัง
เฮ็ดแบบเลิกซึม
พี่จะใส่เด็กไปตักหมูเลยมันตัวไปตักน้ำมาไหลน้ำเพราะว่ามันยังอะไร
เจ๊จะไหนเขาเปิดเขาเก่าเลย
ไม่หาแล้วไม่แห้ง
อร่อย คือจังขนมมัน ขนมอ่า
แต่อันพอละหาบาทบ่
เออ ที่เป็นลูกข้าวโพดตะกี้
ของเขาหากล้องอะไรกันเพิ่นออกมาเมื่อนั้นล่ะเมื่อที่น้องไปบ้านหมู่บ้าน
เดินไป
อยู่กล้องนึงกล้องนึงเลยอีหลีมากหลายล้านน่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
มันก็ได้มาจากพ่อจะลา
น้องน้องกอลำ
นะ
กอลำหล่น ไปกู้สารออก เดี๋ยวเนี้ยมาถู ถูถูถู
หัวกูเด้อทั้งงอกกูเด้อ
ไปก่อนยังหมุนหัน
เนี่ยก่อน
ว่าเบิ่งจากก่อนดู
อันว่าให้ผู้ใดสอนก็อันนี้อาจารย์มาสอน อันนี้ว่าให้ผู้ใดสอนให้เอสอนผู้เดียว
โอ้โห
เป็นยังว่ามันสิว่าจางผู้อื่นสอน
สิบ่เป็นลูกพ่อ
มันสิว่าลูกพอ
ติวเข้มช่วงบ่าย ติวเข้มช่วงบ่ายครับ
มีบ่สินประชาชนในแซ่ซอง
มีอีกจักตรง
ประชาชนในแซ่ซอง
จันหาทยราช
โอ้ยไม่ได้โจจะดอกเสีย
ตี
มันเก่าโพดติวพระเอกพ่อเราให้ติวพระเอกซอยกันมา
ติวมื้อนี้ช่วงบ่ายติว
ต้นได้แซ่ซอง
วันที่ซ้อมใหญ่ไม่เยอะ
เออเออเออแค่ซองเออ
ซาต้นได้แซ่ซองพวกพ่อแม่ได้แลมองได้มาจ้องได้มาจ้องด้วยความมวลพวกหมู่เฮาสิฟ้าวดวนพวกหมู่เฮาสิฟ้าวดวนกับหัว มวนพี่น้อง
จันตับเสียละ
จันทัพทยราช
คอยจองคอยจอง
ไอ้ฟ้านี่เฮ้อพ่อบอกไอ้ฟ้าฮัดอันอิงฟ้าไว้อยู่ดิ
จอง
แต่เชียร์
แม่นฟ้าใสทักหาได้ พ่อบอกฮัดกวนอิงฟ้าไว้อยู่ได้ว่าหาเก็บหาป่วยมันงานหลาย
พระเอกหลายพี่น้องระเบียบของพระเอก
หลายหลายหลาย อยู่นี่มีแต่ครูบาอาจารย์แหละนะครับแม่นใจเอาแม่นได้จะได้ก็ได้ ก็แต่ใจเอา
ยังมีอีกบ่จริง ยังมีอีกบ่จริง
ของเฮากะ ทีมทางดาวไลน์ เสียงสะกิดใจติว ซ้อม มายิ่งเป็นแม่ยิ้มติวกำลังติวเข้ม
เหลือแค่ความตั้งใจ โอกาสใหม่พอเห็นกัน ได้ โอกาสใหม่พอเห็นกัน ได้แต่ยืนลำพังอยู่สุวรรณน้ำตาย้อย เหลือแห่งคอยคอยท่า เหลือแห่งคอยคอยท่า เหลือแห่งคอยเหลือแห่งคอยคอยท่า เหลือแห่งคอยคอยท่า
อันนี้น้องยังกะโหลก สวัสดีค่ะมาจาก
ศิลปิน
จากศิลปินผู้ไทย มาหาดล่ำไปพี่น้องซ่อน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 กันไว้ แต่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกของหนึ่ง อุ้ยลมมาแล้วลมฝนมาแล้วพี่น้อง
มันเป็น feel นางเอกอ่ะพี่บอลอยากให้แบบว่าตัดแบบเว่อร์ๆนิดนึงอะเนาะ
สีเขียวนี่ว่าจะขาย ใหม่ๆนะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ติวโดยพี่แพร่นะคะแพรวากาฬสินธุ์
แยกกันติวติ
แยกกันติวกำลังท่านกำลังติว
อันนี้ บ่ตอนแรกเขามาบ่ได้ว่าสิติวดิ
เออ
ว่าเพื่อนก้อนอันดับแรกนี่กำลังเบาเรื่องชุดกันก่อนด้วยนี่
โอ้กูก็อยู่นี่ละเว้ยเนาะ ห้าเบาพื้นกู
มึงคือมาซาเถอะสัน
แล้วแล้วตี
แล้วแล้วแม่
โอ้กูพลาดแล้ว
กำลังสิขึ้นโค้งผู้ไม้แล้ว
กำลังสิ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหม จะตั้งโครงใช่ไหม
อัน
เสร็จหรือยัง
ชุดหลายๆไปใส่
แล้วก็ส่วนเพชรก็จำปักเองเพราะว่าถ้าสมมติ
นี่น้องบัวพุ่น
เอามาเก็บไว้อีก
กับใคร
เสียมาไว้ใส่อยู่ขอนแก่นมันบ่มีหม่องไว้
ชุดกูเอาให้กับพ่อพาใส่จ้า
พี่ไม้บ่ได้พี่ไม้ได้10 ตุลาว่าท่าน แต่มีคนเนี้ยแพงกว่าแพงกว่า
โครงเท่าไหร่
7,000แพงกว่าน้าไม้2,000แต่ว่าได้เดือนกันยาแต่เกือบสิ้นเดือนกันยาพอดี
อีเด้อ
ลงคิวไว้ก็ได้เผื่อเราหาเงินหาอะไรแต่ว่าแบบนั้นคือแบบว่าที่แบบซักแบบเบื่อ
มาอยู่เด้พี่น้องมาอยู่เด้อ